น้องล่าน้องล่าอ้ายถามแน่ เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดอิหยังมาเล่าคือฟิตแท้
แม่นอีหลีบ่จ้า
แม่นอีหลีจ้ะอ้าย ตอนนี้ติดใจหลงฮักน้อง บ่มืดหูมืดตาเลย ฮักแฮงบ่นอกใจเลยน้องหล้า
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน อยากเปิดซิงซิงอะซองอะซิงอะซอง
เคล็ดลับที่บ่ลับของผู้สาวที่ต้องการให้หอยฟิต คือจังผู้สาวซ้ำน้อยต้องมาฟังกันเด้อจ้า สาวนางใดที่เคยพ้อปัญหา นี่เลยค่ะ กินซาดนี่ฟิตไปฮอดซาดหน้า ซาดนี่ไผบ่ลองบ่ฮู้เด้อค่ะ ผู้บ่าวฮักมืดหูมืดตาเลย ผัวก็ฮักก็หลง เพิ่นว่าสาวซิงแน่นอนอีหลีค่ะ จิบิหลวม กินออกตกขาว นมก็น้อย แถมยังหย่อนยังยานนมบ่ใหญ่ เข้าขั้นวิกฤต ปล่อยไว้บ่ได้ต้องจัดการเด้อค่ะ นี่เลยค่ะ สาวซิงกินติดต่อกันสุกมือจากหนึ่งสัปดาห์ ฮู้เรื่องเลยค่ะ ซองละห้าสิบบาทก็ฟิตได้ สนใจอยากที่สั่งซื้อ หรือว่าจะสมัครโต้แทนขาย ก็ติดต่อเจ้าของเฟซนี้เลยเด้อค่ะ เจ้าของแบรนด์เขาใจดีหลายหลาย สุดท้ายนี้อย่าเฝ้าไปใส่มากดไลค์กดติดตาม กดแชร์กันนำเด้อค่ะ นี่นะคะไปหาซื้อมาได้เลยนะคะ สาวซิง จิบิฟิตเปียะ
อยากเปิดซิงซิงอะซองอะซิงอะซอง